ห้าองค์ประกอบของคนสำเร็จค่ะ แล้ววันนี้คุณมีหรือยังคะมาสำรวจกันค่ะ ข้อแรกค่ะทุกคนเป้าหมายในชีวิตคุณชัดเจนไหมคะ และเป้าหมายนั้นค่ะ มันใหญ่มากพอหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป้าหมายคุณใหญ่มากพอค่ะ มันจะทำให้คุณนะคะขึ้นระดับไปถึงคนที่เป็นแค่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกค่ะ เพราะคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกค่ะ เป้าหมายของเขาค่ะ มันใหญ่และมันท้าทายมากๆ ขนาดที่ว่าคนรอบข้างเขาค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเขาได้ แล้วเป้าหมายของคุณวันนี้เป็นยังไงคะ ข้อที่สองค่ะ นอกจากต้องมีเป้าหมายที่ใหญ่ที่มันท้าทายแล้วค่ะ เรายังจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า self image ค่ะ self image คืออะไรคะ self image ค่ะ มันคือภาพที่คุณมองตัวเอง ความคิดที่คุณเห็นตัวเอง หรือว่าความรู้สึกค่ะ ที่คุณมีกับตัวคุณเอง วันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณดีพอ คุณเก่งพอกับทุกสถานการณ์หรือเปล่าคะ แน่นอนค่ะ เป้าหมายคนหลินยิ่งใหญ่มาก ก็อยากออกมาเป็นโค้ชที่ส่งต่อแล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับผู้คน ดังนั้นค่ะ self image ที่ผ่านมาขอบอกค่ะ ไม่ work เลย เพราะว่าก็มีความรู้สึกอย่างที่บอกค่ะว่า ฉันคงยังดีไม่พอ ฉันยังคงเก่งไม่พอ เมื่อเรารู้สึกกับตัวเองแบบนี้ค่ะ เป้าหมายใหญ่ของเราค่ะ มันก็จะอยู่ไกลจากตัวเรามากนะคะ วันนี้ค่ะ ถ้าเป้าหมายคุณใหญ่ค่ะ คุณต้องสร้างความรู้สึกดี รู้สึกชื่นชมตัวเอง และรู้สึกค่ะ มั่นใจค่ะ ว่าคุณจะสำเร็จได้ในทุกๆสถานการณ์ นั่นคือข้อที่สองค่ะ ข้อที่สามค่ะ เป็นเรื่องของ self esteem ค่ะ หรือว่าความรู้สึกที่คุณนะคะสามารถยอมรับหรือว่าเคารพตัวคุณเองได้ค่ะ วันนี้ค่ะ ความรู้สึกของคุณที่เกี่ยวกับตัวคุณเองคุณยอมรับนับถือตัวเองมากน้อยแค่ไหนคะ แล้วความรู้สึกนี้ค่ะ มันเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆค่ะ ที่เรียกว่า self love คุณอาจจะเริ่มต้นจากการรักตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองอะค่ะ ดีพอ ความจริงสองข้อนี้ค่ะ มันเชื่อมโยงและสัมพันธ์กัน ถ้า self image คุณดีค่ะ มันก็จะทำให้ self esteem เนี่ย การยอมรับนับถือในชีวิตคุณค่ะ มันดีขึ้นด้วย get ไหมคะ ซึ่งสองข้อนี้ค่ะ ถ้าคุณยังมีน้อยอยู่ คุณก็สามารถพัฒนาให้มันดีขึ้นดีขึ้นได้ อย่างตัวหลินเองก็พัฒนาขึ้นมาจากการ self talk หรือว่า affirmation ก็พูดประโยคทรงพลังเชิงบวกให้กับตัวเองบ่อยมากที่สุดค่ะทุกคน และข้อที่สี่ค่ะ ข้อมูลค่ะ ข้อมูลที่จะทำให้เป้าหมายของคุณค่ะไปถึงความฝันของคุณถ้ายิ่งเป้าใหญ่ค่ะ คุณต้องมีข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วข้อมูลที่ถูกต้องมาจากไหนคะ มาจากคนห้าคนค่ะ ที่อยู่ล้อมรอบตัวคุณ